Cobblemon League อี พี สาม กติกาเหมือนเดิมแต่ว่าเลเวลจะไม่เกิน เจ็ดสิบ นะครับผม ทุกคนคิดว่าใครจะชนะสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยครับผม โอเคมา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 ดำขาวดำขาว โอเค สาม สอง หนึ่ง โอเคได้คู่ละ
โอ้ย
ไอ้ยกูคุยกับใครเนี่ย
กูไก่พีทพี่ไก่แมน
มึงโดนกูแน
ไอ้
เอาคู่ใครก่อน
คุยกับไอ้แมน่เลย
ไอพีทพีทส่งส่งตัวไปฝั่งชุบส่งตัวฝั่งชุบเลยไอพีทกูยกให้มึงฝั่งชุบกับใครก็ได้
ไอ้แมนไอ้แมน
อ่ะงั้นกูเองมา
เออฝั่งชุบกับไอแมน
โอเค สาม สอง หนึ่ง
สามสองหนึ่งกด dislike
บางจะหาแม่ง
ไอพีทจะตายไอ้เหี้ย
เอาวะ เอาวะ เรียบร้อยเหี้ย
จะตายไอ้เหี้ยพีทไอ้สัส
ตายไปตัวหนึ่งแล้ว
อืม
รอยพีส่งเอนเต้มาครับ
เฮ้ย
โอ้ยพีท
เอา
แน่
เยส
ไอ้เหี้ยยืนท่าทีโพส
เอาวะ <laughs> ทีโพส
<laughs>
อันนี้มันตัวทีโพสนี่ว่ะ
ตัวอย่างเท่ไอ้ทีโพส
<laughs> ทีโพสว่ะ
โอ้ยว้าวว้าวว้าวใช่ไหมอ๋อไม่ว้าวนี่หว่าโดดบางทีก็เหนื่อย
ผีสวนผีสวนเรียบร้อย
เนี่ยกูเป็นเฮียอะไรกับมิดนักไอ้เฮียมิดบ่อยที่ผาย
ผีสวน เรียบร้อยตาย <laughs>
กูแม่งมิดไอ้เฮียราชามิดลีอ่ะ
เฮ้ยเอาว่ะโลกาเลโอว่ะ ไอเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวไปอะไร เยส ล้างมืดด้วย
กูจะตายเลยไอ้เหี้ยกูกูโดนอีกทีกูตายเลยนะ
เอาทอดไหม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 
โอ้โหย
กูมีสติง
ผีจัดเลย ผีจัดเลย
แค่นี้เหรอ
ปิดแม่งเลย อ้าว เฮียเปลี่ยนตัว เยส
กูมีไข่มังกรนะเพราะกูปราบมังกร
เอามาเอามารับตีนเอามารับตีน ครับกูจะตาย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 
<laughs> ไอ้ไหวไหมเนี่ย ไอ้ ไอ้ไอ้สวนว่ะไอ้สวนว่ะ
อุ้ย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 
ไอ้ไม่ยอมเนี่ย
ถอดไฟฟ้าใส่
เปลี่ยนตัวมารับตีนก่อน
อื้อหือเอา
อะไรดีเนาะ
แค่นี้มันทำ
เปลี่ยนตัวว่ะ
รับเตเลียนด้วยไม่รู้ได้จัดด้วยหรือเปล่า
อะไรได้วะเฮีย
เยส
อุ้ย
ไอ้กูส่งปิกาจูมาว่ะปิกาจูชิงแชมป์ว่ะเอาเรื่องจัดเนี่ย
จูชิงแชมป์เฮ้ยกดผิด skill
โอ้โห
ชิงแชมป์
โอ้โห
โอ้โหไม่เข้าเลยชิงแชมป์
เฮ้ยแต่มันติดสถานะอยู่โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โหครึ่งหลอดอะครึ่งหลอดอะ
โอ้ยเด็กโซนที่บ่าย
<laughs> ดิสดอนตบมันตบมัน
เดี๋ยวกูโดนนะลิซาดอนกูตายเลยเชื่อกูปะ
ไม่ตาย
กูแพ้ตัวแน่พีท
ไม่ตาย <laughs> อ่ะดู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 
เชื่อกูดิเชื่อกู
เฮ้ย
นี่
อยากได้ไข่มังกรเลยตอนนี้อะพี่
<chuckles>
อุ้ยแรงแรงแรง
คนเรามันทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรวะ
<laughs>
นั่นเลยดิ
นี่ เอาแล้วมีกระกระจู
เอามา
โอ้
เหมือนกันเอ้า
รับตีน
ยปิกาจูสองตัวเลยว่ะ
<chuckles>
อืมเอามารับตีน
เฮีย ศึกปิกาจู
นี่ไง
โอ้ย
ไม่ไม่คือมึงไม่มึงยังไม่เกี่ยวไง
ตีไม่เข้าอ่ะ
มึงใจเย็นก่อน้
ไอ
ใจเย็นก่อน
เอาว่ะ
เอาวะปิกาจูใครชนะ
พีทจะตายแล้วไอ้พีท
เฮียอุ้ยข้อใครดีกว่าข้อใครดีกว่าเอาเอาเรียบร้อยไอ้เปลี่ยนตัวก่อนเปลี่ยนตัวมารับโอ้โหไม่เข้าเลยว่ะ
เฮ้ย พีทมึงจะสู้กับไอ้ไอ้ด้วยตัวนี้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่
<chuckles>
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยมันเก็บของดีไว้
ไอ้เหี้ย
อ้าว
โอ้ยเหี้ย
อ้าว
ลาก่อนนะของดี
อ้าว
ไอ้ของรีมโดนทีเดียวอะ
อุ้ยอัน
ไอ้นี่
เรียบร้อย
นี้ของดีของจริง
มึงท่าอะไรเนี่ย ไอ้นี่มึงท่าอะไร
เฮ้ยไหวเว้ยไหวเว้ย
ธาตุดินพี่ธาตุดินธาตุดินตายแล้วตายแล้ว
เอ้า
เย้ย
ธาตุหินธาตุหินพูดผิดธาตุหิน
เหลือเปล่าเหลือเปล่า
ธาตุหินธาตุหินโอ้ยลิซาดอนใครเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงมาไงเนี่ยไอ้สัสเอาวะเกียร์ดอทเกียร์ดอทโหแม่งเกือบตายสวนดิ
ไม่สวนวะ
อืม
ที่กูโดนโดนวิธีตายก่อนไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยแพ้
เอาดีไอ้เหี้ย
ไม่กูอาจจะตายตัวนี้ก็ได้ไอพีทอ้าว
เรียบร้อย
อ้าวกูแดงแล้วพีท
อ้าว
<laughs> เรียบร้อยไอ้ชนะไอ้เหี้ยโดนสกาเลโอโดนตบ
แต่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 
สกาเลโอโดนตบโอ้ยโอ้ย
<chuckles>
เออ
ไอ้วิ่งหนีเลยสัส
วิ่งไปนู่นเลย
ไปเซตตัวพร้อมเล่นร้อยแม่งเลยไอ้เหี้ยถ้าใครชนะพี่เลก็ชนะ
แม่งสู้เสร็จวิ่งไปนู่นเลย
ไอ้เหี้ยกูจะรู้อ่ะไอ้สัสมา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 
กูไปฮิวตัวก่อน
เดี๋ยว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 
เหนื่อย
ไป
ขออัดใหม่
ไอ้กากออกมาไอ้เหี้ยแม่งกากทั้งนั้นเลย
หาไว้สัส
เสร็จเล่นร้อยแม่งเลย
วิ่งไปนู่นเลยอะ
เดี๋ยวเล่นร้อยนี่คือมึงเอาอะไรเอาตัวเวลร้อยมากับมันเนี่ย
เออ
เว้ย
นี่คือตัวกูเว้ย
มา
ดูดิพี่เลแม่งมีองครักษ์เป็ดน้ำอยู่อะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นมาแล้ว
ไฮโดรปั๊ม
เฮ้ย
ดูไฮโดรปั๊มกูไอ้เหี้ย
อุ้ยเอาแล้วอุ้ยไอ้แมนไปเอามาจากไหนวะเฮียอยากได้มั้งวะ
เออ <laughs> ไอ้แม่งอยากได้จริงด้วยสัส
มึงเสกมา
ไม่เสก
เฮ้ยว่างๆพาไปหาบางทีอยากได้มั้ง
อุ้ย
เรียบร้อย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยทีเดียวตาย
จะดอนช่องขี้ไปแล้วไอ้เหี้ย
มึงท่าอะไรท่าน้ำเหรอเนี่ย
<laughs>
อุ้ย ตัวอะไร
ดาบ
อืม ดาบ
The Ghost
อุ้ยเก็บก่อนด้วย เอาอะไรมารับอุ้ย
ผีกับผี
ตัวอะไรวะ
เอ้ยไม่ใช่นั่นไม่ใช่ผีอะ
แล้วก็ข่าว มังกร
ไปจับมาข้างไหน
เขาบอกว่าโอ้ยไอ้เหี้ยเปลี่ยนตัวว่ะ ตุยโอ้โห
อุ้ย เดี๋ยวสาวขอยาว
เรียบร้อยดิเรียบร้อยดิสัตว์เรียบร้อยดิ
โอ้โหแล้วเข้า เวอร์
ไฟฟ้ามึงตีกูไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าหรอก เรียบร้อยตาย
อ้าวอ้าว
<laughs> สวย
ไอ้เหี้ยกูแพ้แล้วกูทำอะไรไม่ได้เลยกูทุกเดียวกูเสียไปสองตัวแล้ว
ไหวไหว
ยังไม่ทันได้เริ่มทำอะไรเลยกู
หุย ไอ้เหี้ย
อุ้ยเอาแล้ว
ไอ้สัตว์ เอากันข่าวไปดิ
ก็มี พี่
ดอกงั้นแหละจุกจุกมีจุก
กูว่าตัวนี้แหละ
โอ้ย
อะ <laughs>
เกือบครึ่งเกือบครึ่ง
โอ้ยไม่เจ็บเล
อุ้ย อุ้ยเหี้ย
โอ้โห
ย
หาทีม
แม่งส
ตัวที่เธออวยมันโดนเราแล้วนะ
กิดแค่นี้เอง
ไหนมาดูหน่อยดิ
โอ้โหเหี้ยเลยเหรอฮะ
<laughs> เรียบร้อย
อ้าวตีไม่โดนเนี่ยวืด
ไม่โดนมิสด้วย <laughs>
โอ้ยมันมันเปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วยบังคับสู้อย่างเดียวด้วย
อ้าว เอออ๋อบังคับไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่เอ้ยพี่มันการันตีหรือว่า
เรียบร้อย เฮือ
อ่ะ
เออ
ถ้ามีเลือดอะไรการันตีตีได้เมื่อกี้
มาตัวต่อไปตัวอะไรวะ
ใช่มันเป็นเป็น skill การันตีไอ้เหี้ย
เชียตัวเดียวกันว่ะ
อุ้ย เอาแล้ว
เฮีย
อุ้ยพี่นั่นแหละ ว่าอันบนดีกว่าวะแต่มันตีไม่เข้าแค่แปดสิบเอง
กูไปยอมกูไปยอม
กูไม่ยอม
มาแล้วไอ้สัส
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ไปแล้วไอ้เหี้ย
มาแล้วไอ้สัส
ยังยังยัง
มาแล้วพี่จ๋า
อืม พอเลยสัตว์พอเลย
อ้าว
พี่พี่ลองดูอาจจะมีอันอื่นนอกจากแปดสิบให้พี่กดลองกดดูพี่
นี่ตัวอะไรดีวะ
ไม่ว่ากูรัวๆเลย
กูรู้ละ
<laughs>
มาเอาละเอาละ
มาละ
มา
อุ้ย
เก่นจากูมาแล้วไอ้เฮีย
แล้ว
โอ้เอาไปครึ่งหลอด
ไฮโดรปั๊ม
พี่ลองดูพี่เผื่อมีแรงกว่าแปดสิบอันไหนที่มันคูณ อุ้ย
นี่ดีกว่า
พี่ว่าไง
ไอ้เฮีย
ปั๊บ
โอ้โหพอง้อ่ะ
อุ ย
มาทำไม
ตัวเหี้ยโคตรแรงเลยไอ้สัส
มึงเอาท่านี้มาทำไมไอ้
ไอ้มึงดูดิ
เอาอะไรแก้ <laughs> เอาอะไรไปแก้ <chuckles>
สัตว์ มึงเอามาทำไม <laughs>
ไอ้
โอ้ย
ตัวมึงธาตุอะไรวะแมน
โอ้ยเหี้ยน่ากลัวไอ้สัสเหี้ยน่ากลัวมากไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
น่ากลัวมาก
กูไม่มีตัวเล่นเลยอ่ะไอ้เหี้ยกูโดนมันทีละทีละ
ไม่แปลกใจเลยทำไม
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ย
นัดทีละนัดเลยอะ
กูถึงได้อยากได้เนี่ย
กูตีนี่ไม่เข้าเหี้ยชิบหายแล้ว
ไม่แปลกใจทำไมกูถึงได้อยากได้
นี่ไง
ไอ้กูโดนตีทีละทีเลยอ่ะตัวละทีตัวละทีอะ
มันตายตายไปซะ
เออเหี้ย
น่าจะมีเหลือไอ้นี่แล้วเนี่ย
ให้มีบทหน่อยเหี้ย
โอ้โห
โอ้กูแพ้แล้วไอ้สัส
มันยังเหลือผมหอยเหี่ยวอะไรมั่งก็ไม่รู้
Hammer Arm ไป
ไอ้เหี้ย
ทุบไป
ไอ้แมนฟาร์มอาร์เทนเนอร์
โอ้โห ไม่เข้าเลยว่ะ นี่ยักษ์กว่ากูจะจับได้นะมึงไอ้สัสตายไปสิบกว่าตัวอะไรเหี้ยเรียบร้อยตูมเดียว
โอ้ย <coughs>
อุ้ย
ฮะวืดเหรอ
ใช่
อุ้ย
ไม่ได้
โอ้
มันเอา
วืดหรอก มันมันเหมือนมัน
แพ้จบแล้วไอ้เหี้ย
แป๊ดเลย
ตีมันตีไม่เข้ามั้ง เรียบร้อย กูชนะ
จบโคตรไวอะไอ้เหี้ย
กู กูตายตัวเดียวไอ้ กูตายตัวเดียวโว้ย
ดูดิเหี้ย
นินจากบพ่อมึงไอ้เหี้ย
ตัวมันโคตรโอพีอ่ะเออเพราะงี้ไงผมถึงอยากได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วกูชนะกาเบียสกู up level เป็นเจ็ดสิบเอ็ดเลย What the fuck
ไอ้ไม้โยนทิ้งไปเลยเล่นไม่ได้มาเจอกับ
แล้วกูใช้ไม่ได้
เล่นต่อไม่ได้
กูต่อ
ชิบหายแล้ว
มาเจอกับกูต่อโยนทิ้งไปเลยน้อง
ไอ้เหี้ยกาเบียสกูจ้องหน้ากูจ้องหน้ากู
เดี๋ยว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 เอาอ่ะอ่ะโอเค
พร้อมนะ
เอาพร้อมพร้อม
ปิกาจูกับยักษ์ไอ้เหี้ยเฮอริเคนมาดิตูมไปซะไอ้เหี้ย
โอ้ตายเลยเหี้ยทีเดียวไอ้สัส
กลับคอกกลับคอก
เอออ๋อ
ทอร์นาดัสกูเยสธาตุพืชว่ะ
ไอ้มึงรีบไปหานะไอ้เหี้ย
ไอ้ไอไป ไอ้ไอไปดีเอ็นบ้างอย่างอะ
กูโดนสวนตาย
ไม่เคยไปเลย
เนี่ย
แน่เลยดูทรง
กูเพิ่งจะเข้าเกมมาเนี่ย
เรียบร้อยเฮ้ยเหี้ยตัวนี้กูสู้ไม่ได้
เดี๋ยวลองไอ้ไอไป ไม่ดอก
ตัวนี้กูสู้ไม่ได้สัตว์เฮ้ยเปลี่ยนหนีแต่พี่อะไร ชิบหายแล้ว
ไอไม่ลองไปดีเอ็น
ตีฟรีไป
เปลี่ยนหนีเพื่อเอามาตู้กับมึงเนี่ย
โว้ยตีฟรีไม่เข้าเฮียแล้วฝั่งกูน่าจะไม่มีธาตุไฟฟ้าว่ะเอาไงดีวะ
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวคอยดูก็เปลี่ยนตัวหาอะไรมาก็ไม่รู้
เอิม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 มา
ไอ้
โดนกูไอ้เหี้ย
รถถัง
ท่าอะไรดีวะ ไป ไอ้เหี้ยท่ามันก่อนอ่ะ โดน ไม่เข้าด้วยสัตว์
ตีนมาติด มันตีเบาไอ้เหี้ยมันตีเบา
เย้ย ตัวอะไรดีวะ มา
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยปาปิกอนไอ้สัตว์
คาบิคอน
ตีไม่เข้าเลย
อ๋อบาร์บีคอนบาร์บีคอน อุ้ย
เออปาปิกอนไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยกูมีท่านี้สัส เดี๋ยวเอาท่านี้ไปแดกก่อนไป อุ้ยตัวอะไรมารับเนี่ยลิซาดอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิซาดอนหนึ่งเวลเจ็ดสองเฮ้ย
เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยไม่ได้ดูโทษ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 
เอ้ยเออใช้เว้ยใช้เว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่แต่ก็เมื่อกี้กูยังเงี้ยเจ็ดสิบอยู่ไอ้เหี้ยโทษ
เกินสองเวลมันไม่ได้มีผลเลย ไอ้ห่าจัด
ไอ้ไอเรียมไอแมนเหรอ
อืมเย้ย ตบมาตบมากูถึกเว้ย อุ้ยเฮียติดไฟ ไฮโดรปั๊ม เฮียหลบกูแล้ว ตุ้ม ป่วย
มึงยิงหรือมึงโดนเบิร์นกูนะ
เฮีย มาดิ มาดิมาดิ เชีย
มาแล้วนั่นไงมาแล้วนั่นไง
ไอ้สัส ตาย ไอ้เฮียไม่มีตัวบั๊กวะเอาไงดีวะ มันเป็นธาตุอะไรธาตุดิน
เอาน้ำน้ำมาฉีดดินนะ
โอ้ย เจ็บจัดเฮียเจ็บจัด
ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละไอ้เหี้ยเนี่ยแหละตัวพีค
ไฮโดรปั๊ม
เรียบร้อยไอเป็นเอ็นเดีย
ตายซะไอ้เฮีย
กูตายเลยไอ้เหี้ยตายเลย
<laughs> มึงโดน
พีคจัดไอ้เหี้ยตัวพีคจัด
กูคิดถูกแล้วที่เอามาไอ้เหี้ยโอ้ยไม่มีตัวสายฟ้าด้วย กูโดนเนี่ย
เนี่ยอ้าวไอ้ปาปิกอนนี่มันยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย
ยังยัง โหไม่ไม่ยืนแรกกับกูด้วยนะ
ยืนแรกกับมึงอะ
เฮ้ย มึงเอาออกไปไอพีทไอเหี้ยกูมองไม่เห็นจอไอ้สัส ไอพีทกู
ยังเหี้ยเลยไอ้สัตว์
เก็บไป ไอ้หน้าเหี้ย
ยังเหี้ยเลย
มา เปลี่ยนแชงไป ปาบ เอานิดหน่อย โอ้ยแรงไว้เหี้ย
เอานิดหน่อย
โอ้โห เว้ยตีกูไม่โดน
อุ้ย
ไฮโลบอล ตูมตาย
เลยอ่ะแลกเลยแลกเลย
โดนกูเหี้ย
โอ้ยแมนเอ้ย
อย่าตายนะสัตว์ ขอร้อง
อันนี้ทำไปเต้าวะดูทักเลย
โอ้ยติดเบิร์นเลือดเหลือสาม อื้อหือ
โอ้ยกูก็ติดเหมือนกันว่ะ
กูตาย
อ๋อกูกูติดเบอร์เนี่ยแล้วมึงมึงยังมีไอ้กบเคโรโลมึงอีก
มันติดช็อต สวยจัด อ
กูเอาอะไรมารับืตีนเคโรโลได้บ้างอ่ะ
ม เฮีย โป้ง ไม่เข้าเลยว่ะ กูตายแน่เลยเฮีย เอาไงดีวะ อื้อ
กูก็ตีไปเลยจะตีกูอีกทีเดี๋ยวกูก็ตายแล้วเนี่ย
ตีว่าว ห่วย ไอ้เฮียกูแพ้สัตว์ ไอ้ไอ้กูแพ้ไอ้ตัวนี้กูยังกากไอ้เหี้ย ตุ้ม
โอ้ยเหี้ยกูโดนเตะก็ตายแล้ว
ตาย กูนี่แหละตายสัตว์
อันนี้ทำอะไรต่อวะ
อุ้ย เรียบร้อย กูแพ้ไอ้เหี้ย กล่องนี้กล่องนี้ที่หนึ่งกล่องนี้ อ่ะ
ใช่เหรอ
แล้วมึงก็เลือกเอาว่า
โอ้
มึงจะเอา มึงจะเอาไอ้นี่หินเมกาของตัวอะไร
มันเลือกได้ด้วยเหรอหินไม่กล้าอันนี้ไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยนั่นมันเอาไว้ทำไม เหี้ยนั่น
เอาไว้ใส่ไง เวลาจะเมกามันก็ต้องใส่อันนี้ก่อน เฮ้ยอะไรเฮ้ย
อ๋อ
อย่าพึ่ง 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 ยังยังไม่ถึงคิว อย่าไม่ถึงคิว ใจเย็น ใจเย็น อย่าไม่ถึง เอาไป มึงเอาลิซาดอนออกมา อย่าพึ่งใส่นี่นะ ข้อมือ เอาลิซาดอนออกมา เอาหินขึ้นมา
ถอดของมาก่อนไหม
เอาหินขึ้นมา คลิก คลิกขวาที่มันอะย่อแล้วคลิกขวาที่มัน
ถอดของมาก่อนปะ โอ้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 
เฮ้ยเฮ้ย มีคนมาขวางไว้ ย่อแล้วคลิกขวา
อันหนึ่งกู ต้องถอดของมาก่อนปะดูว่าไม่ต้อง
ถอด ถอด ถอด
เออถอดของมาก่อน
กูใส่ เอากูเอามาด้วยแล้วกันนะ อันนี้ของกู เล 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 เลกล่อง
ทำไม
กล่องเลอยู่สองอันเนี้ย อันใดอันหนึ่งอะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นของพีท ที่มันอยู่ด้วยกันอะ
คลิกขวาให้ไปเลยฮะ เรื่องนี้
ใช่คลิกขวาแล้วก็ให้ใส่ในตัวมันอะ แล้วก็ทีนี้หยิบเข็มกลัดเมกาขึ้นมา แล้วก็ กดกระเป๋า กดไปที่เข็มขัดเมกา แล้วก็กดที่ที่มันขึ้นหน้าตัวเราอะ แล้วก็ใส่เข้าไปใน
เนี่ย
นี่ อ่ะแป๊บนึงนะ ใส่เข้าไปใน ในเนี้ย ในมือซ้ายอะ มือซ้าย เห็นปะ นี่นี่ เออ ใส่เข้าไป แล้วก็ เอิ่ม คลิกซ้าย เอ้ย ไม่ใช่ คลิกขวาที่โปเกมอนเหมือนเดิม แล้วกดให้ของ
ย่อไหม
อ้าว <laughs> ทำไมมึงเป็นอย่างนั้นน่ะ
แมน
มันกำลังจะแปลงร่างเลย มันเป็นทำไมเป็นอย่างนั้น
แมนมึง
เออ เย็ด เมกาแล้วเฮีย เท่ว่ะไอ้สัตว์ เฮ้ยเดี๋ยวกูเมกาบ้างเดี๋ยวกูเมกาบ้าง นี่มึงดูมึงดูตัวกูเฮ้ยเดี๋ยวกูเลือกก่อน เอามือใส่ไปปึ๊บ
อุ้ยนี่ไง
เอาแล้วดูร่างนี้กูโคตรชอบอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยร่างนี้แม่งเท่ว่ะ
เหี้ย เท่จัดไอ้สัตว์ นี่ ถ้าใครชอบให้พวกเราทำคลิปแนวนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับคนดู Let's go.